จ้างออกแบบบ้านนะคะ คุณจะได้อะไรบ้างนะคะ วันนี้หลายคนสงสัยมากเลยค่ะว่าเกิดถ้าเราจะต้องการจะสร้างบ้านนะหรือว่าเราต้องการจะรับเหมาก่อสร้างเนี่ยแล้วเราจะไปออกแบบให้สถาปนิกเนี่ยเราจะมี rate การคิดเงินยังไงบ้างนะคะ หลายคนสงสัยแล้วก็ถามกันเข้ามาเยอะมากนะวันนี้ครูปุ๊กก็เลยจะมีคำตอบมาให้นะคะ อันแรกเลยเนี่ยเวลาที่นะคะคุณจะออกแบบบ้านในกรณีที่ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้สร้างเองหรือคุณจะทำธุรกิจนะคะแล้วคุณจะไปจ้างสถาปนิกเนี่ยวันนี้คุณต้องเคลียร์เขาให้ชัดก่อนว่าแบบเริ่มต้นที่คุณจะออกแบบนะคะ เป็นแบบอะไรบ้าง อันแรกเลยนะคะ เวลาที่เราออกแบบการก่อสร้างบ้านนะคะ เราควรจะออกแบบแปลนก่อนค่ะ แบบแปลนก็คือการที่บอกฟังก์ชันก่อนค่ะว่ากี่นอนกี่น้ำนะคะแล้วก็ต้องการบ้านกี่ชั้น เพื่อออกแบบแปลนเป็นฟังก์ชันก่อน การออกแบบบ้านเนี่ยควรเริ่มต้นจากการออกแบบแปลนก่อน ไม่ใช่รูปด้านไม่ใช่ความสวยงามนะคะ ความสวยงามเป็นเพียงสิ่งที่ตามมาเท่านั้น คุณอาจจะออกแบบแปลนบ้านที่คุณถูกใจแล้ว แล้วคุณอาจจะออกแบบความสวยให้เป็น modern เป็น contem เป็นวินเทจอะไรก็ได้นะคะ เพียงแต่คุณเป็น guideline ไว้ในใจก่อนว่าคุณต้องการแบบบ้านประมาณไหนนะคะ แล้วออกแบบแปลนให้เสร็จก่อน สถาปนิกเขาก็จะถามคุณว่า ออกแบบแปลนออกรูปด้าน อันนั้นคือ step แรก step ที่ 2 ค่ะ คุณต้องการ render ไหม render หมายความว่าทำภาพให้เสมือนจริงนะคะ มันจะมี 2 โปรแกรม อันแรกเลยคือ SketchUp SketchUp เนี่ยสามารถขึ้นได้เลยจาก AutoCAD นะคะ ซึ่งอันนั้นเนี่ยอาจจะไม่สวยเท่าไหร่ เพราะว่ามันยังไม่ได้ render เสมือนจริง แต่ถ้าคุณเริ่ม render เสมือนจริงแล้วเนี่ยค่ะ บ้านจะค่อนข้างสวยแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากกว่า อันนั้นเขาก็จะคิดเงินเพิ่มเป็น step 2 ผ่านไปนะคะ step ที่ 3 ต้องการให้สถาปนิกยื่นแบบอนุญาตหรือเปล่า นี่พอเริ่มเขียนแบบอนุญาตเนี่ยราคาก็จะเพิ่มขึ้นแล้วนะคะ เพราะว่ามันจะต้องมีแบบโครงสร้าง มีแบบสาธารณูปโภค มีไฟฟ้า มีประปานะคะ มี detail ต่างๆ ค่อนข้างเยอะตามกฎหมายของการยื่นอนุญาตเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ เวลาเราออกแบบบ้านเนี่ยนะคะ เราต้องคิดก่อนว่า 1 แปลนบวกด้านราคาเท่าไหร่นะคะ step ที่2 render ไหม มี SketchUp ให้ไหม 3 เขียนแบบพร้อมยื่นไหม และ 4 สุดท้ายเลยคือเซ็นแบบหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นการเซ็นออกแบบนะคะหรือว่าการเซ็นคุมงาน มีการเซ็นให้ไหม ก็จะมีค่าตัวการเซ็นอีก เพราะฉะนั้นเนี่ย4 step นี้นะคะ เป็นการตกลงกันระหว่างคุณนะคะกับสถาปนิกว่า งานที่คุณต้องการให้ทำเนี่ยมันอยู่ใน step ไหน ถ้าสมมุติว่าวันนี้คุณคุย step กันเรียบร้อยคุยราคากันเรียบร้อยรับรองว่าคุณจะไม่ได้งานที่ผิดพลาด เพราะบางคนเนี่ยพอคุยไป step หนึ่งแล้วไม่ได้คุยต่อ พอจะให้ทำเพิ่มอีก step หนึ่งสถาปนิกก็ขอคิดเงินเพิ่มก็เริ่มไม่พอใจกัน หรือว่าคิดว่าเอ้ยดีลงานแบบนี้ไม่ถูกต้องจริง ๆ แล้วมันขึ้นอยู่กับการเราที่คุยกันตั้งแต่ครั้งแรก แต่ปกติถ้าเกิดสมมติคุยทั้ง step เลยนะคะ ตั้งแต่ออกแบบแปลนจนยื่นอนุญาตเนี่ย ก็จะมีเรทอยู่ประมาณ 3-5% ในการทำงานทั้งระบบนะคะ เพราะว่าเขาจะต้องไปออกแบบโครงสร้างไป เซ็นออกแบบโครงสร้าง เพราะฉะนั้นเวลาผู้ที่ออกแบบโครงสร้างค่ะเขาก็จะมักเซ็นแบบโครงสร้างให้ด้วย แต่เขาจะไม่เซ็นคุมงาน ถ้าเขาไม่ได้คุมงานจริงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาออกแบบจะได้อะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็จะเป็น 4 ขั้นตอนง่ายๆนะที่คุณจะต้องเอาไว้คุยกับสถาปนิกว่าคุณต้องการให้เขาทำแค่ไหนยังไงนะคะ อันนี้ก็น่าจะเป็นคลิปที่ให้ความรู้กับคนที่ต้องการออกแบบบ้าน แล้วก็คนที่กำลังจะทำธุรกิจรับสร้างบ้านนะคะ ถ้าใครสนใจนะ หรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติม ทักมาได้ที่ LINE @ระเบียงขาวสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ